ใครยังไม่เคยไปตลาดจ๊อดแฟร์เหมือนกันบ้างครับ ผมเองก็เพิ่งเคยมาเดินครั้งแรกเลยที่ยังไม่เคยมา
ใคร
ไปครับไปครับ หาของกินอร่อยอร่อยไปพร้อมกันเลย มาถึงแล้วแนะนำว่ามาช่วงก่อน5โมงคนยังไม่เยอะมาก
แนะ
เปิดกันด้วยเล้งแซบถ้วยยักษ์ก่อนเลย โอ้โห ใหญ่กว่าหน้าผมอีกนี่คือใหญ่มากเลยครับ
ชิ้น
พร้อมแล้วมากินกันเลย เนื้อเน้นๆ ถ้าจะให้อร่อยต้องกินมันอยู่บ้านครับ ขอใช้มือเลยแล้วกัน กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆคืออร่อยมากครับ ถือว่าเด็ด ในเมื่อร้านมีถุงมือให้พร้อม ก็ต้องยกกินทั้งกระดูกเลย บอกแล้วไงครับ ว่ากินเหมือนให้อยู่ที่บ้าน จังหวะนี้ต้องลุยให้เต็มที่ บอกได้คำเดียวครับ ว่าหมดเกลี้ยงไม่เหลือเลย มาต่อกันด้วยร้านปลาหมึกปิ้ง คนยืนต่อคิวซื้อเยอะมากครับ ระหว่างกินต้มแซ่บเล้ง ผมก็แอบวิ่งมาสั่งรอไว้ก่อน ดูข้างหลังผมสิครับ คนยืนต่อคิวซื้อเยอะมาก นี่ครับปลาหมึกไข่แน่นๆ ไข่ปลาหมึกชิ้นใหญ่มากเลยครับ ดูสิ ว่าแล้วทำไมคนถึงต่อคิวเยอะ อร่อยแน่นน้ำจิ้มแซ่บมากครับ ต่อกันที่ไส้ย่างไข่ทะลัก ย่างอยู่กลิ่นหอมมากๆ ไส้เหลืองสวยน่ากินมากเลย นี่ครับ กินคู่กับน้ำจิ้มแจ่ว ข้างนอกหนึบด้วยไส้ ข้างในอร่อยเด้งดึงด้วยไข่เลยครับ อร่อยอร่อย หาร้านน้ำเย็นๆชื่นใจกินกันดีกว่าครับ ด้วยน้ำส้มเสาวรสสดๆ กลิ่นหอมน่ากินมากๆเลย นี่ไงครับ ที่หิ้วแบบสานไม้ไผ่น่ารักมาก เย็นเปรี้ยวชื่นใจ ได้เวลาไปกันต่อครับ ขนมไต้หวันเซอร์หลุนปิง ปิ้งเป็นถ้วยๆน่ากินมาก กลิ่นหอมสุดๆ ชวนให้แวะกินครับ เป่าก่อนเป่าก่อนยังร้อนอยู่ ผมสั่งเป็นไส้ใบเตยครับ แป้งอร่อยหอมนุ่มมาก ดูไส้ใบเตยข้างในสิครับ ทะลักเลย อร่อยจริงๆครับ ผมชอบมากๆ อารมณ์แบบโอ้โหกรอบนอกนุ่มข้างใน ผ่านเลยครับ วันนี้มายังไงก็กินไม่ครบทุกร้านหรอกครับ ร้านอร่อยอร่อยเยอะมาก ปลาหมึกช็อตที่เขานิยมกินกัน สดๆเลย ขนมโมจิย่างหอมๆ ปลาแซลมอนแล่กันแบบสดๆ ดู skill ลอกหนังออกของพี่เขาครับ โอ้โห สุดยอด ฝีมือจริงๆ อันนี้ขนมแพนเค้กที่วาดเป็นรูปการ์ตูนสุดฮิต หอยเผากันแบบเห็นๆ ร้านนี้ทีเด็ดเลยครับ สายมะม่วงชอบของเปรี้ยวต้องไม่พลาด น้ำปลาหวานมีให้เลือกเยอะมาก แถมมีมะม่วงเสียบไม้ไว้ให้ชิมเยอะเลยครับ รับรองผมนี่ไม่พลาดแน่นอน น้ำปลาหวานร้านนี้อร่อยจริงๆ มาแล้วต้องแวะมาชิมให้ได้นะครับ รับรองความอร่อย นั่นไงไมโลรถโรงเรียน กระป๋องเหล็กแบบนี้แทบหาไม่ได้แล้วนะครับ คิดถึงสมัยเด็กๆ ชอบกินมากๆ มาแล้วเลยต้องแวะชิมให้ได้ นี่ครับ ถึงคิวยาวก็จะต่อคิวรอครับ รสชาติอร่อยไม่เปลี่ยนแปลงเลย และที่เห็นแถวยาวอยู่นู้น คือร้านไอติมเจ้าดังจากอัมพวานั่นเอง เมนูที่ต้องสั่งเลย ไอติมกระท้อนมะม่วงน้ำปลาหวาน ราดด้วยน้ำปลาหวาน โอ้โห กุ้งตัวใหญ่โตๆเน้นๆเปรี้ยวปากรอเลย และไอติมสาวเวียงพิงได้มาแล้วมาชิมกันดีกว่า หอมเย็นอร่อยเข้ากันเฉยเลยครับ และไอติมสาวเวียงพิง สีฟ้าสวยงาม โอ้โห เย็นอร่อยชื่นใจจริง ๆ เลยครับ ใครมาแล้วคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ